ทักทายทุกคนจากรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาเช่นเคยค่ะ วันนี้หนาวมากๆเลยค่ะทุกคนหนาวมากที่สุดในชีวิตที่เคยเจอเลยค่ะ อุณหภูมิเช้าๆจะอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งองศาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณสิบองศาเซลเซียสค่ะ เป็นช่วงประมาณตอนบ่ายๆนะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวพวกเราจะไปร้านเอเชียไปซื้อของซื้ออะไรเสร็จแล้ว เจียวกับสามีก็จะเอาลูกสาวสองลูกสาวไปฝากไว้กับพ่อปู่แม่ย่าค่ะ น้องมีล่าแล้วก็น้องโนวานะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อปู่แม่ย่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เลยจะไปฝากพ่อปู่แม่ย่าเลี้ยงให้ค่ะ
โอ้เขาตกแต่งฮาโลวีนเหรอ
Uh-huh.
อือฮึว้าว <laughs> น่ากลัวอยู่นะ
People like to make
อือฮะสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของที่ร้านเอเชียค่ะอือฮะกระรอกกระรอกเยอะมากเลยเมืองนี้ เอ่อเมื่อเช้านี้อุณหภูมิลบหนึ่งองศานะคะ ตอนนี้สิบองศาแล้วค่ะ ฝรั่งเขาไม่ไม่คำนวณเป็นองศานะคะเขาจะคำนวณเป็นฟาเรนไฮต์เราได้คำอ่าฟาเรนไฮต์มาแล้วเราก็ค่อยมาคำนวณเป็นองศาของเรา วันนี้ก็หนาวมากเหมือนเดิมทุกคนถึงแล้วร้านนี้ละค่ะ ร้านร้านนี้เราไม่ค่อยมาเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาซื้อข้าว ก็เลยจะมาแวะร้านนี้ นี่ค่ะ
ที่เอิ้นมาในข้าว
Asian Market
ตอนนี้ถึงร้านเอเชียแล้วนะคะ ทุกคนร้านนี้เป็นร้านที่พวกเราไม่บ่อยมาเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าอยู่ใกล้บ้านพวกเราขับรถแค่ประมาณสองนาทีก็ถึงค่ะ เป้าหมายวันนี้เราก็จะมาซื้อข้าวนะคะ เป็นข้าวเจ้าข้าวสวยเรานี่แหละค่ะ ครั้งก่อนพวกเราซื้อไปก็รุ่นประมาณสิบกิโลค่ะ ก็กินหมดแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาซื้อเพิ่มกะว่าวันนี้จะมาซื้อเพิ่มเป็นกระสอบใหญ่เลยค่ะ ทุกคน ร้านที่พวกเรามาวันนี้เจ้าของร้านเป็นพี่คนเมียนมานะคะ ทุกคน แกพูดดีอัธยาศัยดีมากค่ะ เรามาทีไรแกก็มีของแถมของอะไรให้เด็กๆเนี่ยค่ะ อันนี้แกก็แถมให้น้องโนวาแล้วก็น้องมิล่าฟรีคนละหนึ่งเลยค่ะ
How about this one?
That one is fifty-eight.
fifty-eight.
So the one that really is, uh, the one in front of you is fifty-five.
This one.
The one, the white one.
ของกินของใช้ที่ร้านแกมีเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารไทยซะมากกว่านะคะ แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นของไทยอาหารไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะขายถูกกว่าร้านอื่นด้วยนะคะ ในเมืองนี้ เมืองนี้น่าจะมีร้านเอเชียประมาณสองร้านที่พวกเราเคยไปที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายถูกมากที่สุดแล้วค่ะ เท่าเท่าที่เจียวเคยไปซื้อนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีเป็ดมีไก่นะคะ มีกบด้วยนะคะ ทุกคน อ่ามีปลาทูมีกบมีทุกอย่างที่เป็นอาหารไทยอาหารอีสานค่ะ ปลาช่อนนะคะ แล้วก็มีพวกปลาแดดเดียวอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เจียวภูมิใจนำเสนอ บ้านเจียวเรียกว่าเป็นปลาเข็งน้อยนะคะ ทุกคนหมกอร่อยแซ่บมากค่ะ มีมะกอกด้วยนะคะ มีผักสะเดาด้วยค่ะ
ไปแล้วค่ะ แบกข้าวสารกลับบ้านแล้ว อือหือ เออ นักเรียนอเมริกา <laughs> วัยรุ่นอเมริกา ฮะ เป็นอย่างก็
ก็หนังสืออยู่ไหนนี่
เหรอ โอเคก็